ธรรมะสวัสดีค่ะ ชื่อคุณครู Nartlada Aomjun นะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ก็คือวันนี้คุณครูจะมาสอนมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะ ที่ สองจุดหนึ่ง ระบุชนิดของคำและหน้าที่ของคำในประโยคนะคะ ก็คือเรื่องคำผสมนั่นเองนะคะ โดยคุณครู Nartlada Aomjun อ่ะเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะคำผสมคำผสมนี้นะคะหมายถึงคำที่สร้างเป็นคำผสมที่เป็นการสร้างคำโดยการนำคำมูลตั้งแต่สองคำนะคะขึ้นไปมาเรียงกันนะคะมาเรียงต่อกันทำให้เกิดคำที่มีความหมายใหม่โดยอาจจะมีเขาความหมายเดิมก็ได้นะคะหรือมีความหมายเปลี่ยนไปก็ได้ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยอาจจะความหมายความหมายอาจจะใหม่หรือเหมือนเดิมหรือความหมายเปลี่ยนไปนะคะมีง่ายๆเลยก็คือมีความหมายใหม่เหมือนเดิมหรือเปลี่ยนไปก็ได้นะคะอ่าอันนี้คือคำผสมก็คือการนำคำมูลตั้งแต่สองคำมาเรียบเรียงกันนะคะให้เกิดคำต่อไปข้อหนึ่งนะคะคำผสมเกิดความหมายใหม่แต่ยังคงเขาความหมายเดิมเกิดใหม่ยังคงเขาความหมายเดิมเช่นคำว่าเตาบวกแก๊สก็จะเป็นเตาแก๊สเตาที่ใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิงนะคะเตาที่ใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิงต่อไปเตาผิงก็คือหมายถึงเตาผิงหมายถึงทำด้วยอิฐสำหรับใช้ในการก่อไฟในหรือผิงไฟในหน้าหนาวนะคะต่อไปคำว่ารถบวกกับไฟเป็นรถไฟรถที่ใช้เป็นพลังงานในการขับเคลื่อนนะคะต่อไปน้ำบวกแข็งหมายถึงน้ำแข็งน้ำแข็งที่กลายเป็นก้อนหรือผ่านการกรรมวิธีอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะต่อไปข้อที่สองคำผสมที่เกิดความหมายใหม่เปลี่ยนไปจากเดิมความหมายใหม่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะเช่นคำว่าขายบวกหน้าก็หมายถึงรู้สึกอับอายนะคะไม่ใช่ขายหน้าขายขายของอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเปลี่ยนความหมายใหม่ไปจากเดิมนะคะแข็งข้อก็หมายถึงคิดและ กระทำต่อต้านนะคะ ต่อไปนายท่า นายท่าก็คือผู้ที่มีการควบคุมดูแลกิจการในท่าเรือเขาเรียกนายท่านะคะ มีความหมายใหม่เปลี่ยนไปเดิม ต่อไปข้อที่สามคำผสมที่เกิดจากคำไทยแท้กับคำไทยแท้อ่ะไทยกับไทยเลยนะคะ ไทยแท้กับไทยแท้เลยนะคะ เช่นคำว่าพ่อบวกตาเป็น พ่อของเมีย ลูกบวกน้องเป็นผู้ติดสอยห้อยตามนะคะ เสือ ลูกบวกเสือ เด็กที่อยู่ใน คณะที่แต่งตั้งขึ้นเพื่ออบรมให้เป็นพลเมืองดี อันนี้เป็นคำไทยแท้ทั้งหมดเลยนะคะ คำไทยแท้ คำไทยแท้ บวกกันแล้ว เป็นความหมายเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่สี่คำผสมที่เกิดจากคำไทยแท้ กับคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ เช่นคำว่าไทยบวกกับคำเขมร ของขลัง นายตรวจ ของโปรด ป้อมตำรวจนะคะ คำว่าตำรวจเนี่ยมาจากภาษาเขมร ตรวจ ขลัง โปรดนะคะ มาจากคำภาษาเขมรนะคะ ส่วนไทยบวกกับจีนก็จะมีคำว่าอะไรคะ นายห้าง ตีตั๋ว บะหมี่แห้ง ไทยบวกกับอังกฤษก็จะมีคำว่าเรียงเบอร์ แท่งน้ำ เตาไมโครเวฟนะโอเค ต่อไปไทยกับบาลีสันสกฤตก็จะมีคำว่าผลไม้ ตักบาตรนะคะ อันนี้คำผสมเราผสมได้หลายอย่างมาถึงข้อที่สี่แล้วนะ ต่อไปครูบีจะสรุปคำผสมให้นะคะคำผสมเป็นคำที่ เป็นคำที่สร้างขึ้นโดยนำคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกัน พอเรียงต่อกันแล้วให้เกิดความหมายใหม่ โดยอาจจะเข้าความหมายเดิม หรือมีความหมายเปลี่ยนไปก็ได้นะคะ อันนี้คือคำผสมมีทั้งหมดสี่อย่างที่ครูบี อธิบายให้เรียนได้ฟังอ่ะต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนสร้าง คำผสมจาก ที่คำที่ครูบีกำหนดให้นะคะ อย่างน้อยข้อหนึ่งอาจจะเป็น สี่คำก็ได้นะคะ เนี่ยแบ่งออกเป็นสี่คำเลย ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้บรรทัดหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งคำ คำว่าขัด เก้า ข่ม ติด แข็ง น้ำ ดาว ลูก แม่ ช่าง นะคะ คำที่ครูบีกำหนดมาให้ให้นักเรียน หาคำมาผสมและให้เกิดคำใหม่ขึ้นนะคะ บรรทัดหนึ่งอาจจะเอาเป็นสี่คำก็ได้นะคะยังไงครูบีก็ฝากให้นักเรียนทบทวนเนื้อเรื่องอีกแล้วก็กลับมาทำแบบฝึกหัดนะคะที่ครูบีกำหนดให้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าชั่วโมงนี้ครูบีขอจบ การ เรียนการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะธรรมะขอบคุณค่ะ